สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นมีเนื้อหาภาษาไทยที่จะมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ นั่นคือเรื่องลักษณะของภาษาไทยนั่นเองค่ะ เราไปดูลักษณะของภาษาไทย ลักษณะของคำในภาษาไทย ว่าคำในภาษาไทยเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะของลักษณะของภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาคำโดด เราน่าจะสงสัยว่าคำโดดคือยังไงนะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาคำโดด ก็คือเป็นคำที่มีความหมายสมบูรณ์ ใช้ได้อย่างอิสระ ไม่ต้องแปลงรูปศัพท์เพื่อบอกเพศ พจน์ การกระทำ และกาลเวลา นั่นก็คือไม่ต้องผันรูปนะคะ สามารถใช้ในประโยคได้เลย ตัวอย่างคำโดดนะคะ อย่างเช่นคำว่า ไป คน บ้าน เรา สอง กิน พ่อ และป้า เราจะเห็นได้ว่าคำโดดที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นคำพยางค์เดียว แล้วก็ไม่สามารถผันไปตามประโยคนั้นๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำโดดเนี่ยก็คือเป็นคำที่ไม่ผันไปตามคำคำนั้น แล้วก็เป็นคำที่มีพยางค์เดียวซะส่วนมาก ลักษณะของภาษาไทยลักษณะที่2นั่นก็คือคำไทยส่วนใหญ่เป็นคำพยางค์เดียวค่ะ เราไปดูกันเลย ตัวอย่างคำพยางค์เดียว คำพยางค์เดียวคืออะไร คำพยางค์เดียวก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมาแล้วมีความหมายนะคะ และก็มีพยางค์เดียว คำพยางค์เดียวก็คือมีความหมายแล้วก็มีพยางค์เดียวด้วย อย่างเช่นคำว่าปลา เป็นคำหนึ่งพยางค์และมีความหมาย คำว่าใจเป็นคำหนึ่งพยางค์และมีความหมาย คำว่าสี คำว่ารัก ปี นอน มา และขาว ทุกๆคำนะคะ ล้วนเป็นคำที่มีพยางค์เดียวแล้วก็มีความหมาย ต่อมาชนิดที่3ค่ะ ลักษณะของภาษาไทยลักษณะที่3 คำไทยส่วนใหญ่มีตัวสะกดตรงตามมาตรา ถ้าใครเคยได้ดูบทเรียนของคุณครูไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะสอนเรื่องตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตราแล้วเนาะ เรามาดูตัวสะกดตรงตามมาตรากันนะคะ คำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นแม่กก ก็ต้องสะกดด้วยกอไก่ ถ้าเป็นแม่กล ก็ต้องสะกดด้วยนอหนู ถ้าเป็นแม่เกย ก็ต้องสะกดด้วยยอยักษ์ ถ้าเป็นแม่กด ก็ต้องเป็นดอเด็ก ถ้าเป็นแม่กก กบก็ต้องเป็นบอใบไม้ นะคะ คำที่ตัวสะกดตรงตามมาตราเนี่ยจะสะกดตามพื้นฐานของเสียงนั้นเลยนะคะ แม่กลก็นอนหนู แม่กดก็ดอเด็ก เพราะฉะนั้นแล้วคำไหนมีตัวสะกดตรงตามมาตรา ให้มั่นใจไว้ประมาณ 80% ว่าคำนั้นจะเป็นคำไทยแท้นะคะ คำไทยแท้ แล้วก็ต้องมีพยางค์เดียว แล้วก็ต้องเป็นคำโดดด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่านก นก แม่กก เห็นไหมคะ ตรงตามมาตรา กิน แม่กล ร้อง แม่กง ขาย แม่เกย กัด แม่กด และสาร แม่กล เป็นคำที่มีพยางค์เดียว เป็นคำที่เป็นคำโดด แล้วก็ยังมีตัวสะกดตรงตามมาตรา เพราะฉะนั้นก็เข้าข่ายลักษณะของคำไทยนะคะ ลักษณะภาษาไทยลักษณะที่4นะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเสียงวรรณยุกต์ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเสียงวรรณยุกต์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าภาษาไทยเนี่ยมีวรรณยุกต์เป็นตัวกำกับเสียง สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา บางรูปเสียงไม่ตรงกับรูป บางรูปมีเสียงตรงกับรูป บางรูปไม่มีรูปแต่ก็มีเสียงนะคะ เรามาดูกัน ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีเสียงวรรณยุกต์ วรรณยุกต์เนี่ยทำให้เกิดระดับเสียงที่แตกต่างกันของคำคำนั้น และวรรณยุกต์ยังกำหนดความหมายต่างกันอีกด้วย เราจะสังเกตได้ว่าภาษาไทยเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนวรรณยุกต์ มันจะทำให้ความหมายของคำคำนั้นเปลี่ยนด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ บางคำเนี่ยถ้าเกิดเราพูดแต่ว่าเราสำเนียงไม่เหมือนเขา หรือว่าเสียงสูงเสียงต่ำอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะฟังออกอยู่เพราะว่าเขาไม่ต้องใช้วรรณยุกต์กำกับความหมาย แต่ของเราวรรณยุกต์มันเกี่ยวพันกับความหมายของคำนั้นด้วย ตัวอย่างคำที่มีเสียงวรรณยุกต์กำหนดความหมายอย่างเช่น เสือ เสื่อ เสื้อ นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ตอนแรกเป็นเสียงวรรณยุกต์เสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์อะไรเลยนะคะ เสือก็คือเสือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะ แต่พอเปลี่ยนใส่ ไม้เอก ใส่รูปไม้เอกลงไป เป็นคำว่าเสือ ความหมายก็เปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่ใช่สัตว์แล้ว และต่อไปพอเปลี่ยนวรรณยุกต์เป็นรูปโทเป็นเสื้อ ความหมายก็เปลี่ยนจากเสื่อมาเป็นเสื้อเป็นเครื่องนุ่งห่ม เราจะเห็นได้ว่าวรรณยุกต์เนี่ยมีความสัมพันธ์กับความหมายของคำของภาษาไทยด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นคำว่า ป้า ป่า ป้า ป้า ป่า ป้า เห็นไหมคะ จากตอนแรกปาเป็นลักษณะการปาของจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง แต่พอเราเปลี่ยนวรรณยุกต์ใส่วรรณยุกต์เอกลงไป กลายเป็นป่า ต่อมาเปลี่ยนวรรณยุกต์ใส่วรรณยุกต์โทลงไป กลายเป็นป้า เป็นคำเรียกเครือญาตินะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยมันสามารถกำหนดความหมายของคำภาษาไทยได้ แต่ภาษาอื่นนะคะ อาจจะไม่ได้มีวรรณยุกต์เนี่ยเกี่ยวข้องไปกับคำแล้วก็ความหมายด้วย เพราะฉะนั้นวรรณยุกต์ก็เลยเป็นลักษณะของภาษาไทยอีกลักษณะหนึ่งที่สำคัญค่ะ ต่อมาลักษณะของภาษาไทยลักษณะที่ 5 มีการสร้างคำเพื่อเพิ่มความหมายให้มากขึ้น ภาษาไทยเรามีการสร้างคำเพราะว่าคำไทยเนี่ยมันมีน้อยนะคะ คำไทยมีน้อยเราก็เลยจำเป็นต้องสร้างคำเพื่อให้เรามีคำพอที่จะใช้กับของหรือเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาใหม่ เรามาดูการสร้างคำในภาษาไทยนะคะ มีอยู่ 3 รูปแบบของการสร้างคำ รูปแบบแรกนะคะ ก็คือการประสมคำ ประสมคำก็คือการนำคำตั้งแต่ 2 คำขึ้นไปมารวมกัน โดยเป็นคำที่มีความหมายต่างกัน และคำที่นำมารวมต้องไม่ใช่คำขยาย 2. การซ้อนคำ เป็นการนำคำตั้งแต่ 2 คำขึ้นไปมารวมกัน โดยเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน คล้ายกัน หรือตรงข้ามกันที่นำมาซ้อนกันนะคะ และสุดท้ายการซ้ำคำค่ะ การซ้ำคำคือการซ้ำรูปและความหมายของคำเดิม เขียนแทนด้วยเครื่องหมายไม้ยมก เราจะมาดูตัวอย่างของการสร้างคำเพื่อเพิ่มความหมายกันนะคะ ตัวอย่างของคำที่สร้างขึ้นเพื่อเพิ่มความหมาย ตัวอย่างแรกที่ยกมาให้เลยนะคะ ก็คือคำว่าน้ำแข็ง น้ำแข็งเราจะเห็นว่า น้ำ บวกแข็ง คำว่าน้ำบวกคำว่าแข็ง ผสมกันได้มาเป็นคำว่าน้ำแข็ง เห็นไหมคะ จากน้ำที่เป็นเหลวๆ บวกกับของแข็งนะคะ ของแข็ง เกิดคำใหม่ขึ้นเป็นลักษณะของน้ำที่แช่แข็ง เป็นลักษณะน้ำที่เป็นก้อนๆนะคะ ก็เลยเกิดคำใหม่ขึ้นมา หรือว่าจะเป็นคำว่าต้มยำ คำว่าต้มยำนะคะ ต้มก็คือการนำเอา น้ำนะคะไปต้มในหม้อแล้วก็อาจจะใส่ของลงไปเกิดการต้มขึ้นและการยำก็คือเหมือนการรวม ลักษณะอาหารต่างๆเข้าด้วยกันเป็นการยำนะคะพอเอาคำว่าต้มกับคำว่ายำมาผสมกันก็จะเกิดคำใหม่เป็นชื่ออาหารอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการต้มหรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับการยำแต่ว่าความหมายนั้นน่ะ มันรวมๆกันอยู่นะคะเกิดเป็นชื่ออาหารขึ้นมานะคะอันนี้เป็นการประสมคำต่อมาคำว่าบ้านเรือน คำว่าบ้านเรือนบ้านก็คือที่อยู่อาศัยส่วนเรือนก็เป็นความหมายเหมือนคำว่าบ้านนั่นแหละเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกัน เป็นคำที่เหมือนหรือคล้ายกันเอามาซ้อนกันเกิดเป็นคำใหม่ขึ้นมาคือคำว่าบ้านเรือน ต่อมาคำว่าทองคำนะคะคำว่าทองก็คือ ลักษณะของแร่ธาตุนั่นแหละคือทองนะคะส่วนคำว่าคำ ก็คือคำว่าทองนะคะเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันเอามาซ้อนกัน พอได้คำขึ้นมาคือความหมายของคำว่าทองนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นลักษณะของการซ้อนคำการเกิดคำใหม่ขึ้นมาเนาะต่อไปลักษณะที่3คือการซ้ำคำอย่างเช่นคำว่าลูกลูกดำดำอันนี้เป็นลักษณะของการซ้ำคำนะคะเป็นการซ้ำเพื่อ เน้นความหมาย ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นหรือว่าเป็นการเพิ่มจำนวนเห็นไหมคะถ้าลูกธรรมดาก็อาจจะเป็นลูกที่เป็น1คนแต่ถ้าเป็นลูกๆเราก็จะรู้สึกว่าอาจจะลูกเขาอาจจะมีลูกหลายคนนะคะหรือว่าคำว่าดำถ้าพูดบอกว่าดำเฉยๆ เราก็รู้สึกว่าอ๋อมันเป็นสีดำแต่ถ้าเราพูดว่า เอาของสีดำๆมาให้หน่อย ของสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้ดำสนิทนะคะของสิ่งนั้นอาจจะ ลดลงมามากลดลงมาน้อยกว่าคำว่าดำนะคะมันสีคล้ายๆสีดำแต่มันเป็นดำๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคำไทยเนี่ยมันสร้างขึ้นเพื่อที่จะ เพิ่มความหมายเพิ่มความชัดเจนให้กับภาษาของเรา เนื่องจากวันนี้นะคะเนื้อหาของลักษณะของคำไทยก็เยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อลักษณะของภาษาไทย ต่อใน EP หน้าอีก5ลักษณะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและ EP หน้าเรามาพบกันกับเรื่องลักษณะของคำไทยต่อนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube ของคุณครูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ